สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พาราก็พาลูกๆมาเที่ยว hot spring มาอาบน้ำร้อนนะคะ น้ำแร่นะคะ ตอนนี้ก็รอเช็คอินอยู่นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เดินเที่ยวชมบรรยากาศนะ พอหอมปากหอมคออาจจะไม่ละเอียดนะคะ พอลาก็มาถ่าย ให้เพื่อนได้ชมนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ตอนนี้เราเช็คอินอยู่นะคะ เช็คอินเสร็จก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ ชมตอนต่อไปนะคะ
ยูทูบเบอร์ค่ะ ตอนนี้มานำเที่ยว hot spring นะคะกำลังจะมาอาบน้ำร้อนนะคะ แช่น้ำพุร้อนนะคะ Hot Spring Australia ค่ะนะคะ ทิวทัศน์เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ดูสิ ตอนนี้ก็นางแบบกำลัง act อยู่นะคะ Family Happy again นะคะ today นี้ก็ นี่ก็นางแบบกำลังโชว์ค่ะ
เดี๋ยวให้คนไปหมดก่อน ออกมาก่อน โอ้ยตรงนี้สวยจัง
สวยงามมากเลยนะคะ
เอา
นี่ก็ อ่างแช่นะคะ ตรงนี้ก็ที่นอนอาบแดดค่ะ นอนอาบแดดไหมลูก นี่ก็คือ วันนี้อากาศดีดีค่ะนะคะในกระน้ำพุร้อนก็เดือดปุดๆขึ้นมาอยู่โน้นนะคะ วันนี้ก็เอาชมบรรยากาศ Hot Spring Australia ค่ะ กับวันอากาศดีๆนะคะ ทุกคนธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะดูสิ เสียงดังรบกวนนะคะ คนเยอะมากเป็นช่วง school holiday นะคะ มากับลูกๆค่ะ ก็จะถ่ายชมให้เห็นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ลงน้ำนะคะ ก็จะมีคนแช่น้ำแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางนะคะ ว่าไปบ่อไหนบ้างนะคะ ไปขึ้นบน นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำ ขึ้นบนเลยค่ะ เราไม่อาบตรงนี้ ก็จะขึ้นปีนเขาขึ้นเลยค่ะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มีให้เปลี่ยนชุดลงอาบนะล้างตัวนะคะ
Mama House.
ถ้าเหนื่อยก็มีที่นั่งพัก นะคะสำหรับคนแก่ อย่างเรา เป็นบ่อน้ำนะคะตกลง สวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยทุกคนค่ะ จะเดินขึ้นสู่ยอดเขาเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะของ Hot Spring กว้างใหญ่มากเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็จะมองลงไปเห็นทิวข้างล่างนะคะวิวข้างล่างสวยงามมากเลยค่ะทุกคนดูสิ บรรยากาศดีดีอันนี้เราอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ ออทัมนะแต่วันนี้เป็นอากาศดี พระเจ้าจัดสรรค่ะ ทุกที่เขาจะมีแผนที่บอกนะคะว่าคืออะไรนะคะทุกคนเนี่ย มองมุมสูงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะพาชมวิวมุมนี้อีกนะคะทุกคน สวยงามมากเลย เป็นป่านะคะ ทะเลสวยงาม มุม360องศาค่ะ ดูสิสวยงามสวยงาม อันนี้ก็บ่อก็จะเป็น บ่อสูงสุดนะคะตรงนี้ ตอนนี้พอล่าก็ พร้อมนะคะ พร้อมที่จะลงอ่างแล้วค่ะ ตอนลงอ่างอาจจะไม่ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะนูดนิดหนึ่ง <laughs> โป๊ นะคะ ตอนนี้ก็นางเงือกกำลังลงเลยนะคะ
โหคนเพียบเลย อันนี้สูงสุด
นางเงือกกำลังลงอ่างนี่ค่ะทุกคน อ่างน้ำร้อนนะคะ เนี่ยค่ะแช่น้ำร้อนเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองทางนี้สิ
ตอนนี้อยู่ในอ่างนะคะแช่เขาให้แช่คนละ10 นาทีทุกคนต้องเวียนกันขึ้นนะคะ
ผิวมันจะได้เบา
อันนี้กลัวน้ำร้อนค่ะ อุ่นค่ะมีแห้งมีแห้งเด้อค่ะเด้อ เรามาอาบน้ำอุ่นออสเตรเลีย ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านเลยนะคะ จากการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ได้เข้ากระโจมได้ไหมวันนี้ สวยงามค่ะ มีซุ้มให้อยู่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you next time นะคะ บ๊ายบาย
How was it? Good?
Good, yeah, bye bye, see you next time.